สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Thanatos นะครับ และอีกคนใครครับ
อ๋อแดน55ครับ
<laughs> เหมือนจะแกล้งถามแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม
<laughs>
Sniper Elite NAZI Zombie Army นะครับว่า ด่านไหนเราเล่นเราจะเป็นอะไรเขาอ่านว่าอะไรนะ <laughs> อะไรอะลาบิ เลบินิส ออฟเดอะไรไม่รู้อ่ะผมอ่านไม่ออก
เดวิด
<laughs> เอาเป็นว่าผมอ่านไม่ออกกันเราจะเล่น
เล เลบี้อะไรเลบี้สักอย่างเนี่ย
แบบ ช่างมันเถอะก็ไปดูกันใน เกมดีกว่านะครับ
มัน
เข้า
แลบนะครับ
แมปนี้อะไรอ่ะรู้สึกจะเป็นใต้ดินใต้อุโมงค์ใต้ดินนะ
ใช่แล้ว
โอเคเล่นอะไรดีอะคราวนี้
ผมถนัดโค้ดนะ
<laughs> โมซินาแกน
ผมไม่ใช้ระเบิดนี้ เพราะแม่งเปลืองระเบิดมาก เฮ้ย
ผมใช้ตัวนี้แล้วกัน
ทิปไมล์ผมไม่ใช้นะครับ
ไท 99ผมด่านนี้ผมจะไม่เน้นอย่างอื่นนอกจากไดนาไมต์กับ landmine นะ
อ้าว
อันนี้ผมจะเล่น
ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องไปครับ
สักครู่ครับสักครู่จะใจเย็นใจเย็นโค 1911กับปืนกลทอมสัน
<laughs>
จะดีไหมเนี่ยหรือว่า ปืนตะปูเอานี้ดีกว่า โอเคพร้อมผมพร้อมแล้ว ซิงอีก ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นด่านที่4นะครับ ใช่ปะเนาะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยอะไรแวบๆโอ้โห ทำอะไรอ้าวเฮ้ยยิงแล้วไม่มีรู้สึกกับตัวฐานเป็นไงอะสโลว์แหมกระสุนให้มันน้อยซะด้วยเว้ยโอ้
โอ้
เฮ้ย
ตาไวครับ
โด <laughs> เสียงใหม่อ่ะ แม่โหดแม่ครับ
อุ้ย
เฮ้ยแต่ผมรู้สึกผมจะมองไม่ค่อยเห็น <laughs> รู้สึกว่าจะลื่นกว่าเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัวเนี้ยไอตัวคอที่ผมเล่นเนี่ยอันนี้มันไม่ใส่หมวกใช่ป่ะ
ใช่
แล้วไปตกใจว่าหมวก เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอ๋อ ข้างบนนี่ว่า
อุ้ย
ลุยดีกว่าไปลุยดีกว่า กลางหนัง เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้โอ้ยไอ้
มาช่วยด้วยครับ
ใจเย็นครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห ผมมัวแต่หันหลังให้นะครับเลยโดนนี้ไปเลย
โอ้ยโดนยิง โอ้ย
ต้นดีนะครับ
เนี่ย
ใส่ไม่ยั้งครับต้นดี พวกปืนอะไรเนี่ยผีที่สุด
ใจเย็น
ปืนเป็นปืนที่ผีที่สุดครับ ก็
ลื่นขึ้นปะลื่นขึ้นกว่าเดิมปะ
ผมลืมไปว่า ผมมีระเบิด
ติดกำแพง
ผมจะบอกว่า เสียงมาก่อนกระสุน
เอาแสงว่าอะไร
เด็ก เร็วไปนะ ยิงไปแล้วแต่มันเพิ่งเกิด
แสดงว่ามันดีเลย
แย่ ไม่ไหวละก่อน
ตอนนี้ผมเลยมองไม่ค่อยจะเห็น
สุนหมดเลยอ่ะ กระสุนหมดแล้วอ่ะ
นะ
กระสุนหมดแล้วอ่ะ
ตัวอะไรเอ่ย
หมดทุกนัดครับลูกซองไปปืนพกหมดเกลี้ยง
กูตีนอ่ะ <laughs> เฮ้ยโทษ มันเหมือนแก้เดินแล้วมันเห็น เฮ้ยทำเอารวมเนี่ยนะผมอ่ะ
ผม นะครับผมนำไปก่อนแล้วนะ
รู้สึกว่าแถวนี้มันก็มีให้เก็บนะใช่ไหม
ใช่แล้วผมนำไปก่อนนะ
ไหนเอ่ย
ผมมาไกลแล้วเนี่ย
อ๋อเจอละนี่ตรงเนี้ยกระสุนนัมโบไรเฟิล ตรงเนี้ยเจอป่ะ
โอเค
มา
เรียบร้อยแล้วครับ
เก็บยังอ๋อเก็บแล้วอ่ะ
เก็บหมดเกลี้ยงครับ
กระสุนปืนกลเต็มยัง
จะเต็มแล้วครับ
Objective complete โอ้
อ่า
ลงทางไหนอ่ะเนี่ย ลงทางไหนเอาไม่ใช่ <laughs> ตา เฮ้ยเฮ้ย โดดมา อ้าวเฮ้ยไอ้ลงตรงไหนวะลืม
เร็วๆประตูจะเปิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนเนี่ย อ๋อ
ไอประตูเปิดแล้วเว้ย
อุ้ย
โอ้ยเพียบเลย
ไอไม่น่ารีบเปิดยังหาทางไปไม่ได้ ขอโทษจริงผมไม่เคยเล่นมาก่อน งง แล้วเมื่อกี้คุณก็ไม่รอผมเลยไปไม่ถูกโอ้ยตายละ
โอ้ย
ไป
มาแล้ว
เฮ้ยตรงวิ่งมาตรงวิ่งมาตรงวิ่งมาเอาที่หมายมาในจังหวะเนี่ยเอาเหลือระเบิดสองอัน
อุ้ยเกือบ
แล้วผมจะไปยังไงเนี่ยคุณช่วยบอกทางผมหน่อย
โอ้
ลืมจริง
เดี๋ยวผมไปรับแป๊บหนึ่ง
โอเคไม่รู้จริงไม่ใช่ผมลืมไม่รู้
โอ้
ความจำผมไม่ค่อยดี
เอ่ย นี่มานี่เร็ว
บนอ๋อผมลงผิดบันได ผมลงผิดบันได
แล้ว เฮ้ยแม่งขึ้นมาแล้วเว้ย
ไออะไรง่วงหมดเลยงง
เฮ้ยแม่งขึ้นมาแล้ว
เปล่าหรอกเนื่องจากแซงแม่งบัง
ทำไมแม่งตายยากจังวะ
โคน่าเสียดายผมน่าจะไปวางไดนาไมต์ซะก่อนไม่ทันแล้ว อุ้ย เอฟเฟกต์ให้ตอนท้ายด้วย ผมไม่ค่อยชอบนะ Zombie ตัวบก ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรตี
โอ้เป็นภาพที่สวยงามมากครับ
เฮ้ยติดหมวก
โอ้ยมาจีบมาไอ้นี่เหรอ อืม แม่งกระโดดมาโง่มากโดนยิง Get safe house Get to the safe house
Get to the safe room โอเคไป go go go
ผมเรียก safe house อ่ะ
มัน
ผมไม่เรียก safe room
<laughs> แล้วมันเป็นบ้าน
อ้าวมันก็บ้านเราน่ะ
เฮ้ย ตรงนี้มีไอ้คุ
ผมไม่น่า
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ๊ะไม่มีลูกระเบิดเลยเหรอวะ
อะไรวะ เอ็กซ์ตีฟ แม่มันเดินขึ้นมาหาด้วยว่ะ จัดการ เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย มาอีกชุดหนึ่งว่ะ
หายไปแล้ว ว่าหมด
ตั้งแต่ผมเปลี่ยนเป็นปืนไทยนันที่นายรู้สึกกระสุนมันจะไม่พอใช้เท่าไหร่ แม็กนึงนะแต่ว่ารู้สึกมันจะได้นิ่งกว่า
เดี๋ยวนะครับปรับกราฟิกแป๊บหนึ่ง
จัดไป
low ไม่ได้ละครับ medium อย่างเดียวครับ
ทำไมครับ มองไม่
ก็ มันมองไม่เห็นครับ อีกอย่างหนึ่งคือมันดีเลย์ด้วย
นั่นแสดงว่าเน็ตมัน <laughs> ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ
โอ้โหเนี่ย7 เมกนะเนี่ย
บางทีมันก็เป็นที่เซิร์ฟเวอร์มันส่งมา
จากผมอยากเล่นลูกซองละ
ตอนนี้ เปลี่ยนตามเปลี่ยน เดี๋ยวอันนี้กระสุน ammo rifle อยู่ทางไหนเดี๋ยวนะ
มันไม่มีลูกซองเลยอะ
เขามี Mosin Nagant ไหม เจอปะ
โอ้ยปืนนี้อะฮะ
Mosin
โมซินาแกนน่าจะมีไม่มีนะไม่มี
เหรออันนี้มี SVT โชกาเลฟ MP40
โค้นี่ผมหมดตั้งแต่แรกเลยครับ
โคผม77นัดเต็ม ปะ
เฮ้ย7ขีด7 7 7นัดไม่พอละ
รอได้
ปืนนี้แหละ เฮ้ยโคหาย
ติดอะไรเนี่ย เฮ้ยมันมีตัวตนเปล่าเนี่ยเฮ้ยอ้าว อย่าบอก
ไอ้ตัวนี้ไม่ต้อง
ตัวหางเครื่องอุ้ยอะไร ไม่ตกใจไม่ตกใจเลย
โอ้โห
ตกใจเฮ้ยมันจะพุ่งอีกไหมเนี่ย
เออ
ชักระแวง
เดี๋ยวผมวางระเบิดให้นะครับ
Activate manual door oversight โอเคได้อะไรได้ไหมเปล่า กรุณาออกมาห่างๆเลยไม่เช่นนั้นมันอาจจะโดนลูกหลง
เดี๋ยว เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ อ๋อเจอละ
ผมเตรียมยิงไดนาไมต์เลยเอ้ยคุณเตรียมยิงไดนาไมต์เลย เอ้ยรอแป๊บนึงรอสักพักนึงรอให้มันมาหน่อยแล้วค่อยยิง
ไม่น่า
รอมันมาแป๊บนึงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวค่อยยิง
เอายังเอายัง
ยิง
เฮ้ย เฮ้ยผมจำได้ว่ามันมีโพรงเดินออกมาเนี่ย
เป็นไงครับหมดแมปครับ <laughs> หมดเรียบเลยครับโอ้โหกี่ตัวครับเมื่อกี้
32ตัว
โอ้แจ๋วเลยครับเป็นไงครับอานุภาพไดนาไมต์หมดทีเดียวหมดกองครับผม มา cover คนละด้าน
อย่าลืมสิครับ มันต้องเดินไปก่อนแล้วให้เสียงมันมา
เฮ้ยโอ้โหขึ้นตรงหน้า
เฮ้ยมันยิงไม่โดนวะ
ติดหน้ากาก
อุ้ยโดนระเบิด
เตะตาม เอายิงอะไรวะเนี่ย โอ้โห หมวกกระเด็น ครับเนื่องจากการเล่นเป็นนี้เป็นแบบ co-op นะครับเลย slow ได้แค่นี้นะครับ ไม่สามารถจะให้ดูถึงเจาะเอ็กซเรย์ได้นะครับ
สวนจะหมดแล้วนะครับ
ได้ระวังประหยัดนะครับ ไปโดของเลยครับ
อุ้ย ผมใช้แบบฟุ่มเฟือยครับโอ้โหแม่ง
คุณก็ไปเก็บของเลยครับเนี่ยตาม Zombie นะครับหาของเลยครับ ด่วนเลย อันนี้ไม่มีอะไร <laughs> ผมรู้สึกผมเมื่อยปากไม่ได้การพูดแบบนี้ <laughs> พูดธรรมดาดีกว่านะ
อืม
เก็บเลย ทำไม่ชินกัน อันนี้ยังไม่ได้ใช้โคยังไม่ได้ใช้อะไรอ่านไม่ออกนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใช้สักนัดเลย
โอ้โหมันมีริ้วรอยขึ้นมา
อุ้ยอะไรอะไรอะไรทำเนียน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 
<laughs> เนียน
ทั้งเนียนทั้งเกรียนเลย Zombie นี้